หลังจากเที่ยวชุมชนที่สปันแล้วนะครับมาหาของกินกันบ้างดีกว่าตอนนี้เอิร์ธอยู่ที่อำเภอท่าวังผาพร้อมกับพี่ภากรครับผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาปัวจังหวัดน่านนั่นเองนะครับพี่ภากรครับมาที่ท่าวังผาเราควรจะไปกินร้านไหนดีครับ
วันนี้พี่จะพาคุณเอิร์ธไปที่ร้านกิ่งโพนะครับร้านนี้มีชาวบ้านเอาวัตถุดิบมาส่งถึงร้านเลยครับ
นั้นแสดงว่าวันนี้เราจะได้กินวัตถุดิบที่สดมากๆแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรเข้าไปที่ร้านกันครับ และพี่ภากรก็พาเข้ามาในร้านครับเหมือนเดิมเช่นเคยเราก็ต้องเว้นระยะห่างร้านกิ่งโพเจ้าของร้านชื่อพี่กิ่งนั่นเองสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่
ับ
กิ่งครับ
ะ สวัสดีค่ะ
บรรยากาศดีมากเนอะริมแม่น้ำน่านและเมนูด้านหน้าก็น่ากินมากด้วยเช่นเดียวกันเห็นบอกว่าจริงๆแทบจะไม่ต้องไปจ่ายตลาดเลย
ค่ะค่ะค่ะ ใช่ค่ะ คืออย่างผักเนี่ยที่บ้านจะปลูกเอง ถ้าเกิดไม่พอนี้ชาวบ้านเขาจะมาขายให้ค่ะ การันตีความสดและปลอดสารพิษ ค่ะ
พี่ภากรดีกว่าครับแสดงว่าต้องมีเมนูถูกใจ
ครับที่พี่อยากจะแนะนำก็คือแกงส้มเมืองปะคังรสชาติจะไม่เหมือนกับทางภาคกลางและภาคใต้นะครับเนื้อปลาจะเด้งและหวานมากครับ
อือหือ อ๋อนะครับพูดถึงแกงส้มนี่คนไทยรู้จักแน่นอนครับแต่พอเป็นแกงส้มเมืองอาจจะไม่ค่อยคุ้นเดี๋ยวผมอาสาชิมให้ครับ อืม คนถ้าคนคนภาคกลางจะบอกว่าอย่างนี้มันไม่ใช่แกงส้มนะมันจะเป็นเหมือนแบบ
ค่ะ ต้มยำเหรอ
เออคล้ายๆต้มยำแต่ว่าแบบแซ่บ
ต้มยำ ต้มยำ
นะแล้วรสชาติดี นี่ครับอย่างที่พี่ภากรบอก ปลาเนื้อเด้งมากพี่กิ่งบอกว่ามันหากินได้เฉพาะที่กิ่งโพท่าวังผาเพราะว่า
จะเป็นแกงส้มแบบไทยยวนดั้งเดิมนะคะ คือจะใช้แบบน้ำต้มยำไม่โขลกพริกแกง จะมีขมิ้น มีส้มปล่อยที่ขาดไม่ได้คือต้นตูน แล้วมะเขือส้ม แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ
แล้วนอกจากกินแกงส้มเมืองแล้วควรจะกินอะไรอีก
เมนูนี้คือปลาทอดยำสมุนไพรนะคะ แล้วต่อไปก็เมนูไก่ทอดมะแขว่นนะคะ
ไก่ทอดมะแขวนของทางร้านนะครับผงมะแขวนเนี่ยนะฮะจะฝังอยู่ในเนื้อไก่นะทำให้รสชาตินี่จัดจ้านมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นมาท่าวังผาแนะนำอย่างยิ่งครับที่สำคัญมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าที่บอกว่ามาจากรายการคาราวานสำราญใจ ลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลูกค้าที่ชำระด้วย คิว อาร์ Code ของธนาคารกรุงเทพ ลดค่าอาหาร ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงสิ้นปีนี้นะคะ